รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ แหมใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแหวนก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ accessories เก๋ๆ ที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถใส่นะคะ เรียกได้ว่า prop up การแต่งตัวของคุณเนี่ยให้เข้ากับช่วงเทศกาลได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแหวนก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกหนึ่งแบรนด์จิวเวลรี่ไทยที่แหวนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้นะคะได้นำเอาอัตลักษณ์ความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆนะคะ สีสันรวมทั้งแรงบันดาลใจจากเครื่องประดับไทยโบราณนะคะนำมาออกแบบรังสรรค์เป็นเครื่องประดับสมัยใหม่ที่ดูแล้วเนี่ยว้าวสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะรายการว้าวแหวนต้องขอต้อนรับคุณสนธยา founder และดีไซเนอร์แห่งแบรนด์กระจังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้คุณสนธยาเล่าถึงที่มาของแบรนด์กระจังว่ามีที่มายังไงคะ
แบรนด์กระจังเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยผมได้แรงบันดาลใจมาจากแบรนด์ต่างชาติที่เขานำงานทางงานตะวันออกอะฮะ
อ๋อ
เช่นแบรนด์จอห์นฮาร์ดี้ของบาหลีที่เขานำศิลปะบาหลีไปทำให้เป็นงานสากล ผมก็เลยคิดว่าเราอยากทำแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งที่เป็นงานที่สากลคือต่างชาติสามารถยอมรับแล้วก็ใส่ได้ร่วมสมัยคือสามารถใส่ได้กับชุดต่างๆทั่วๆไปได้เลย
ค่ะ อื ม ค่ะ
ตั้งแต่แบรนด์ครั้งแรกเนี่ยเราจะทำแบรนด์ที่ชื่อว่ากระจัง กระจังเป็นลายพื้นฐานของศิลปะลายไทย
อืม
ครับผม
ลายกระจังเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับผมมันก็จะเป็นกระจังประจำยามซึ่งเป็นลายพื้นฐานนะฮะก็จะเป็นชุดแรกเป็นชุดอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
นี่คือเป็นชุดแรกเลย
นี่คือเป็นลายกระจัง แปลว่ากระจังมีหลายแบบเหรอคะ
กระจังมีหลายแบบครับเป็นลายพื้นฐานของของไทยเลยครับ
อ๋อ อ๋อ เวลาเรียกว่าลายกระจังเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงประมาณที่
หน้าตาแบบนี้เลยครับ
อ๋อ นี่คือลายกระจัง อ๋อ
ฮะ
เห็นปุ๊บเนี่ยมันไทยมากนี่คือลายกระจังพื้นฐานเลย
ฮะใช่ ครับผม
อา ก็เลยคือเริ่มต้นพัฒนามาจากตัวนี้
ใช่ครับคือช่วงแรกเนี่ยก็คือเอาลายไทยมาใช้เลยโดยตรงๆนะฮะก็แบบมีความรู้สึกว่า มันมันสื่อตรงเกินไป
อาอาจจะใช้ยากไป
นะครับ เราก็เลยแบบ ใช่ครับ เราก็เลยได้เป็นรูปทรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือ
โอ้โฮ อันนี้สวยมาก
แทนที่จะเป็นกระจังแบบเป็นลวดลาย เราก็เปลี่ยนมาเป็น
ค่ะ
pattern
อ๋อ
คือเอากระจังมาเรียงกัน แล้วก็ทำเป็นลายฉลุ
อ๋อแทนที่จะเป็นกระจังนูน
เป็น pattern ต่างๆขึ้นมา
อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นแค่เป็นลายฉลุแบนๆไปอุ๊ย
ฮะ
เก๋
ใช่ครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่งที่ไม่ใช่ฉลุลายครับ
อา
ก็คือเราลายกระจังมาทำให้มันโปร่งเบา แล้วก็ดูเป็นคล้ายๆกับงานโค้งๆนะฮะนะฮะ
อืมอาอันนี้เป็นแบบรุ่นถัดมาที่พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วจากตัว่นี้
ใช ใช่พอชุดที่สามนะฮะชุดนี้นะฮะชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะฮะ
สวยมาก อันนี้สวยมาก
อ่าฮะชุดนี้จะเป็นชุดที่จะเอาตัวนี้ฮะมาพัฒนาใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นโครงการเดียวกัน
อืม
คือเราเห็นความงามของผนังโบสถ์ในวัดพระแก้วครับ แต่ว่าเรามองเพิ่มเติมก็คือว่าแทนที่เราจะมองแค่มุมเดียว เรามองว่าถ้ามันมีผนังซ้อนกัน
อ๋อ
ก็คือจะดูเหลื่อมๆเหมือนลับแล
อุ๊ย
ครับผม
โอ้โฮ creativity สุดอะ
ฮะ ฮะ
เออ
ชุดนี้เป็นชุดที่ได้รางวัล
ค่ะ
DEmark สองพันยี่สิบ แล้วก็ได้รางวัล
โอ้โฮ
A Design Award ที่อิตาลีนะฮะ
ได้รางวัลที่ อิตาลี
Golden Golden Design Award ครับ
Golden Design Award ที่อิตาลี ตัวนี้นี่คือแหวนเนี่ยเห็นแบรนด์นี้มาจากรุ่นนี้ตัวนี้เลย แล้วคือชอบมากนะคะนี่เป็นแบบตัวรุ่นกวาดรางวัลแล้วได้
ใช่ครับ ฮะ
DEmark คืออะไรในเมืองไทยที่ได้
ฮะ
DEmark เนี่ยค่ะคุณผู้ชม นั่นคือสุดยอดของงานดีไซน์โดยศิลปินไทยในเมืองไทยแล้วจริงๆนะคะ นี่แบบ
ครับผม
ตัวนี้สวยมาก แล้วชอบที่เมื่อกี้นี้ที่คุณสนธยาบอกว่ามันเป็นการซ้อนกันสองชั้น
ใช่ครับชุดนี้ชื่อคอลเลกชันลับแลคอลเลกชันคือเราจะมองแล้วก็เหลือบเห็นความงามของลายที่มันซ้อนกัน
ลับแล อ๋อนี่แบบเห็นความงามของลายที่ซ้อนกัน
ครับ
เก๋แล้วมันทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นแล้วความโค้งพวกนี้ล่ะคะ
ใช่ครับผม
ได้รับแรงบันดาลใจจากไหนเอ่ย?
ตัวนี้เป็นการ reform ครับ ก็คือมันเป็นกำไลเก่ากำไลไทยโบราณ แล้วก็ reform ขึ้นมาให้ฟอร์มมันดูแบบมีความอ่อนช้อยมากขึ้นครับ
อ๋อ โอ้โฮสวยมาก
อืม
อันนี้คือแบบต้องโดนอะคุณผู้ชม
ฮะ
วันนี้จะต้องสั่งทำหลายชิ้นโดยเฉพาะคอลเลกชันนี้นี่คือแบบ
ฮะ
love มาก
ฮะ
นี้นะคะ
นี่ชุดคอลเลกชันของปีถัดมาตัวนี้นะฮะ ชื่อคอลเลกชันไม้สิบสอง ไม้สิบสองเนี่ยก็เป็นคอลเลกชันต่อจากชุดนี้นะครับ อันนี้ก็คือไม้สิบสองเนี่ยเป็นลักษณะโครงสร้างของสถาปัตยกรรมไทย
อืม
เรามีไม้แปด ไม้สิบสอง ไม้สิบหก อะไรเงี้ย
เป็นยังไงเอ่ยอันนี้?
เป็นลักษณะการย่อมุมครับ ถ้าเรามอง เจ ดี จากด้านบนเนี่ย เจ ดี เป็นสี่เหลี่ยม เขาจะมีการตัดย่อมุม
อา โอเคค่ะ
ครับผมเขาเรียกว่าย่อมุมไม้สิบสอง
อ๋อ
ครับผม ซึ่งเราเอาคอนเซปต์ของย่อมุมเนี่ยมาดีไซน์ใหม่ ย่อมุมจะตรงๆ และเป็น เจดี
ค่ะ
ขึ้นไปข้างบน แล้วก็เพิ่มความเบี่ยง เพิ่มความเหลื่อม
อื
แล้วก็สร้าง layer เข้าไป
ม
ซึ่งแบบการเอารูปทรงเรขาคณิตมาสร้างเป็นงานเครื่องประดับเนี่ยค่อนข้างยาก
อ๋อ
เพราะว่าการเปิดเนี่ยก็จะเป็นแบบการเปิดที่แบบเหลื่อมๆเหลี่ยมๆอ๋อ
ค่ะ อ๋อ มันจะเหลื่อม ๆ นิดหนึ่ง
ฮะใช่ครับ การล็อกต่างๆก็จะค่อนข้างยากนะฮะแต่ว่า
อ๋อ ค่อนข้างยาก
ก็เป็นดีไซน์ที่ พัฒนาแบบรูปทรงเรขาคณิตให้เกิดเป็นรูปแบบใหม่ขึ้นมาครับผม
อืมดูแล้วมันเหมือนฐานเจดีย์แล้วพอพูดมาแล้วแบบเหมือนฐานเจดีย์แบบที่เป็นแบบ
ใช่
destructive นิดนึงแบบฐานเจดีย์ที่มันจะมีความเบี้ยวๆบูดๆนิดนึงให้มันดูมีความ
ใช่ครับ ใช่
contemporary มีความทันสมัยขึ้นนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็จะมีความยังมีความลับแลคือมีสอง สองชั้นมีสอง layer เหมือนเดิม
ใช่ ใช่
สวยมาก อันนี้คือ collection อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ไม้ สิบสอง ครับ
ไม้สิบสองนะคะอันนี้
นะครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้า แบรนด์กระจังจะมีคอลเลกชันอะไรที่น่าสนใจให้เราได้ว้าวกันอีกบ้าง อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ ครีมกันแดดมิสทีน feel น้ำนม เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก บางเบาสบายผิว
หมูกระดาษกระปุกออมสิน ตัวแทนการประหยัดอดออม เสริมความมั่งคั่ง จากกระดาษเหลือใช้นำมาเป็นสิ่งประดิษฐ์เพิ่มมูลค่าได้มหาศาล ไอเดียงานคราฟต์สู่งานศิลป์ร่วมสมัย
หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังวัดเราเนี่ย มีหมูเยอะคนก็มาปล่อยแล้วก็ออกลูกออกหลานเยอะแยะ คนมาขโมยไปกิน ก็เลยเอาไปที่อื่นหลวงพ่อก็เลยทำเป็นกระปุกออมสินขึ้นมา
ด้วยแนวคิดที่ดี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จึงได้สนับสนุนและส่งเสริมเพิ่มช่องทางการค้าขาย ก่อเกิดเป็นอาชีพ และสร้างรายได้
ขอขอบคุณไทยเบฟนะคะ ที่มาช่วยให้ป้าและคนในชุมชนวัดยูนและอีกหกชุมชน ได้มีที่ทำมาหากิน
ไอเดียงานคราฟต์จากการสร้างสรรค์ของช่างฝีมือยุคโบราณ สู่งานศิลป์ร่วมสมัย สร้างความแปลกใหม่ สร้างรายได้กลับสู่คนในชุมชนอย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ครับ และชุดล่าสุดที่เราเพิ่งทำออกมานะครับ
ค่ะ
ชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างยากนะฮะในการอธิบายนะฮะชุดนี้ชื่อชุดนาฬิเก
อืม นาลิเก
ครับผม นาฬิเกเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมไทยทางภาคทางภาคใต้นะครับ
อืม
ก็คือท่านพระพุทธทาสเนี่ยให้ปริศนาธรรมว่ามะพร้าวนาฬิเก
ค่ะ
คือเป็นเป็นต้นมะพร้าวที่อยู่ในสวนโมกข์ฮะโดยความหมายของนาฬิเกเนี่ยคือเราจะหานิพพานได้จากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา
อ๋อโอ้โฮ
ในความหมายของท่านพระพุทธทาสพูดอย่างนี้
ล้ำลึกอะ
ใช่ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบทำขึ้นมามันมีความเป็นต้นมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีความลายที่ซ้อนอยู่ข้างใน
อ๋อ
นะครับซึ่งก็สื่อถึงความลึกลับของปริศนาธรรม คือคือเราไม่ได้เอาต้นมะพร้าวมาใช้งาน แต่เราแค่เอาโครงสร้างของต้นมะพร้าวมา
ค่ะ อันนี้มันเป็น คือเป็นทรงเป็นกลม ๆ เหมือนต้นมะพร้าว
ใช่ครับ อือฮึ
อา
แล้วก็ข้างในก็จะมีลายซ้อนเหมือนเดิม
อ๋อ ซ้อนซ้อนนี่เรียกเป็นเอกลักษณ์ของกระจังเลยก็ว่าได้แต่ละอัน
นะครับ ใช่ครับฮะ
แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้คืออยู่ในคอลเลกชันอะไรเอ่ย?
ตัวนี้เป็นคอลเลกชันแรกครับ คอลเลกชันของชุดแรกครับ
อ๋อ อยู่ในคอลเลกชันแรกเลย
ตัวนี้เป็นเครื่องไทยโบราณนะฮะ เรียกว่าสัตตบงกชนะฮะ ก็จะเป็น
อืม
เอ่อ เป็น เป็น motif ของงานไทยโบราณ
ต้องบอกเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบอะไรที่แบบลายเยอะ กลัวใส่ยาก แต่อย่างเงี้ย มันแบบมัน detail มันเล็กแล้วมันล้ำลึกมากจนมันแบบมันดูแล้วมันไม่เยอะไปอ่ะแบบมันเรียบโก้ในตัว
ฮะ โดยไกลแล้วจะไปเห็นแต่ความเป็น shape แล้วก็ฟอร์มเท่านั้น
ใช่จะเห็นความเป็น shape แล้วก็ฟอร์มพอดูใกล้ๆแล้วเฮ้ยมันมี detail เป็นการเอาลายไทยที่บางคนมองแล้วแบบว่าเฮ้ยใส่ยากจังเลยใช้ยากจังเลยเอามาลดทอนให้มันดูแล้วมันทันสมัยแล้วมันก็สามารถใช้ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ธรรมดาแต่ละคอลเลกชันนี่จะมาเป็น full set เลยไหมคะแบบตุ้มหูแหวนอะไรทั้งหลาย
ใช่ครับคอลเลคชันหลักๆของเราจะเริ่มที่กำไลนะฮะก็
อ๋อกำไลนี่เป็นตัว main หลักก่อนอื
ใช่ครับแล้วในกำไลก็จะมีแหวนแหวนเป็นหลักแหวนต่างหูประกอบครบเซตเลยครับแต่ว่า
ม อ๋อแหวนแล้วก็ต่างหูประกอบ
base collection จะเป็นกำไล
นี่ข้อมือนะคะอันนี้แล้วก็แหวนนี่แหวนชอบมากสวยแบบชิกาวาวมากเลยอ่ะคือคนเห็นก็จะอืมสวยมันดูมีฟอร์มแบบมีความเป็นเหมือน art แบบงานอินเตอร์งานต่างประเทศอะไรแบบนี้แต่แบบมองไปแล้วเฮ้ยมันเป็นลายไทยคือแบบสวยๆนะคะคือชอบมากเดี๋ยวแหวนคงต้องสั่งหลายอันถามหน่อยถ้าสมมติว่าอย่างเราอย่างเงี้ยใส่อ่ะหลวมนิดนึงสั่งทำได้ไหม
ใช่ครับ ปกติงานชุดคอลเลกชันของผมเนี่ยจะเป็นงานคล้ายๆกับ designer item อะฮะเราก็จะได้ไม่ไม่มีสต็อกของซะเยอะอะฮะส่วนใหญ่ลูกค้าสามารถ pre-order เพื่อให้เหมาะกับลูกค้าแต่ละคนได้เลยนะครับ
อืม อ๋อ สั่งทำ customize ได้เลยอยากได้สีนี้ไซส์นี้อะไรแบบนี้บอกได้เลย
ใช่ครับผม ใช่เลยครับสามารถสั่งทำได้เลย
โอ้ยเลิศเลยใช้เวลานานไหมคะ
ปกติเราใช้เวลาผลิตประมาณอ่าสองอาทิตย์ครับสิบห้าวัน
สองอาทิตย์สิบห้าวัน
ครับ
พัฒนาอยู่นานไหมคะกว่าจะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์เพราะว่าจริงๆก็เป็นอะไรที่ยากเนาะในการที่จะเอาของที่เป็นแบบเอกลักษณ์อัตลักษณ์ไทยเอามาทำให้ดูทันสมัยโจทย์ยากไหมเอ่ยอันนี้
ฮะ ครับค่อนข้างยากครับจริงๆในฐานะที่ผมเป็นคือผมเป็นอาจารย์สอนออกแบบเครื่องประดับแล้วก็ออกแบบเครื่องประดับด้วยคอมพิวเตอร์นะฮะขนาดว่าเราเราสอนอยู่แล้วบ้างนะครับเราก็ต้องผ่านการมี
อ๋อ
mentor ที่เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญอาจารย์จากศิลปากรบ้างจากดีไซเนอร์ต่างๆบ้างกว่าจะ
อืม
พัฒนาแต่ละชุดออกมางานทุกชิ้นเนี่ยเป็นงานชิ้นเดียว
อืม
คือเราทำขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์ด้วยด้วยเทคโนโลยี แคด แคม ก็คือสร้างต้นแบบขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ผลิตต้นแบบเนี่ยส่งไป
ค่ะ
casting เพราะงั้น
อืม
งานที่มีงานซ้อนลายเนี่ยเราไม่สามารถทำเป็นเชิงอุตสาหกรรมได้
อื
นะฮะงานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นงาน
ม
one of a kind คือเป็นงานชิ้นเดียวซะส่วนใหญ่
โอ้โฮ คือต้องแบบทำแบบในคอมแล้วก็ส่งไป casting
ใช่ครับแบบนี้จะต้องใช้ชิ้นต่อชิ้นเลยครับ
ชิ้นต่อชิ้นเลย โอ้โฮ ฉันอยากได้รุ่นนี้ไซซ์นี้ก็ต้องขึ้นแบบจากคอมพิวเตอร์แล้วถึงจะส่งไป
ใช่ครับ
casting ก็คือเป็นการขึ้นแบบขึ้นมาจริงๆนั่นเอง
ใช่ครับคือด้วยความที่เป็นอาจารย์สอนทางด้านนี้อยากให้นักเรียนเห็นว่าเอ่อที่เราเรียนมาเนี่ยตั้งแต่วิธีการออกแบบจนถึงวิธีการผลิตเนี่ยมันสามารถทำงานได้จริงๆ
ค่ะ ทำงานได้จริงๆนะคะแล้วอาจารย์ก็เป็นต้นแบบของนักศึกษาเลยว่าเราสามารถเอาลายไทยเนี่ยมาทำให้มันทันสมัยได้จริงๆแล้วอยากถามอย่างลูกค้าต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่เป็นชาติอะไรเอ่ยที่มาซื้อกัน
ครับ ลูกค้าส่วนหนึ่งก็จะเป็นลูกค้าอาหรับ
อื
นะฮะที่ชอบงานนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นลูกค้าไทยนะครับ
ม อืม
เอ่อตอนที่ออกงาน Fair Jewelry อะฮะก็จะเป็นลูกค้าของสวิสที่ซื้อไปเปิดร้านขาย
อ๋อ สวิส ว้าวนี่
ครับผม อืม
go inter มากเลยนะภูมิใจมากที่แบบได้นำเอาเครื่องประดับแบรนด์ไทยแล้วมีลายไทยเป็นอัตลักษณ์เนี่ยอยู่ในเครื่องประดับเหล่านี้ด้วยค่ะ มี plan สำหรับคอลเลกชันต่อไปในอนาคตว่ายังไงบ้างเอ่ย
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เนี่ยเราจะออกแบบคอลเลคชันใหม่ทุกปีนะครับก็คือ
อืม
โดยเป้าหมายอยากให้งานของแบรนด์เนี่ยเป็นงานออกแบบที่ดีที่สุดนั่นคือนั่นคือในความคิดเพราะนั้นก็คือทุกคอลเลคชันเนี่ยที่ผ่าที่ออกแต่ละปีก็คือก็จะส่งเข้าประกวดในแต่ละงานครับผมื
ค่ะ อ ม
งานชุดใหม่กำลังเตรียมเพื่อจะออกในงาน ดีมาร์ค ที่
ดีมาก
ที่จะถึงนี้ครับผม
แต่ยังแอบกระซิบไม่ได้ใช่ไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนยังไง
ใช่ครับยังอยู่ในช่วงกระบวนการ brainstorming เลยครับ
ยัง brainstorming อยู่นะคะโห
ครับผม
เห็นไหมกว่าจะได้มาแต่ละชิ้น งั้นสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้คุณสนธยาฝากร้านกระจังกับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ตอนนี้กระจังนะครับมีหน้าร้านอยู่ที่ไอคอนคราฟไอคอนสยามนะฮะชั้นห้านะครับแล้วก็เว็บไซต์นะครับกระจังนะครับ ไอ จี กระจังจิวเวลรี่แล้วก็ผมก็จะมีเปิดร้านตามงานแฟร์น่าจะมีที่บางกอกเจมแอนด์จิวเวลรี่แฟร์
โอ้โห นี่ต้องบอกเลยว่าถูกใจและดีใจมากเพราะแหวนเห็นมานาน แล้ววันนี้ได้มาฟังเรื่องราวแรงบันดาลใจของผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยทำให้รู้สึกเลยว่าผลงานทุกชิ้นเนี่ยคือทรงคุณค่ามาก แล้วก็น่าภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ในฐานะคนไทยที่ได้มาเห็นลวดลายไทยในเครื่องประดับที่ดูแล้วทันสมัย แล้วก็พร้อมจะโกอินเตอร์ครองใจคนทั่วโลกด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสนธยามากๆเลยนะคะ
ครับผม
ช่วงหน้าแหวนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งแบรนด์กระเป๋าและอ c เซสซอรีส์ที่โมเดิร์นทันสมัย แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่างแบรนด์พาวา อีกหนึ่ง must have item สำหรับช่วงวันปีใหม่ไทยที่กำลังจะมาถึงนี้ จะว้าวขนาดไหน อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ งาน Water Festival สองพันยี่สิบสาม เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย ครั้งที่ แปด ชูแนวคิดชื่นอุราน่าสบาย สืบสานอัตลักษณ์พื้นถิ่น สู่การเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของโลก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นหัวเรือใหญ่ และผู้สนับสนุนหลัก พร้อมด้วยกระทรวงวัฒนธรรม กองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน จับมือชุมชนแต่ละท้องถิ่น โดยในปีนี้ Water Festival สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นพร้อมกันทุกพื้นที่ สี่ ภาค หก จังหวัดทั่วประเทศไทย เริ่มต้นที่ภาคกลาง จัดขึ้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร ภาคเหนือจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ณ บ้านโบราณเชียงใหม่ ถนนเจริญประเทศ และจังหวัดลำพูน ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี ณ วัดสระแก้ว และลานวัฒนธรรมมรดกโลกบ้านเชียง จังหวัดขอนแก่น ณ วัดชัยศรี ภาคใต้ จัดที่จังหวัดภูเก็ต ณ วัดไม้ขาว และภูเก็ตโอทาวน์ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายนนี้ ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Water Festival Thailand มาต่อกันกับแฟชั่นไทยร่วมสมัยรับสงกรานต์กับอีกหนึ่งไอเทมที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือกระเป๋านั่นเองค่ะคุณผู้ชม และแน่นอนค่ะ ว่าถ้าพูดถึงกระเป๋าผ้าไหมไทยแล้ว จะเป็นแบรนด์อื่นไปไม่ได้ นอกจากกระเป๋าสุดหรูสัญชาติไทยที่โกอินเตอร์ไปทั่วโลก อย่างแบรนด์พาวา ที่แหวนก่อตั้งขึ้นมา ด้วยความรักในผ้าไหมไทยอย่างสุดหัวใจ และกระเป๋าภาวาทุกใบนั้นก็ได้ใช้ผ้าไหมทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ใช้เครื่องจักรใดๆ ผสมผสานกับหนังวัวชั้นเลิศจากประเทศอิตาลี ผ่านการออกแบบและตัดเย็บโดยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ให้ดูทันสมัยปราดเปรียว เหมาะสำหรับผู้หญิงสังคมเมืองยุคใหม่ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าทำไมแหวนถึงหันมาสนใจทำแบรนด์กระเป๋าผ้าไหมไทยอย่างแบรนด์ภาวาได้ จริงๆ แล้วจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นจากการที่แหวนชื่นชอบผ้าไหมไทยมาเป็นเวลายาวนาน ก็เลยมีความคิดที่อยากจะสร้างธุรกิจเกี่ยวกับผ้าไหมไทย ซึ่งแหวนก็มุ่งหน้าไปที่กระเป๋า เพราะแหวนคิดว่าตอบโจทย์ดีที่สุดสำหรับคนยุคใหม่ในปัจจุบัน ในการที่จะนำเอาผ้าไหมไทยมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน และนี่ก็เป็นต้นกำเนิดของแบรนด์กระเป๋าผ้าไหมไทยอย่างแบรนด์ภาวาค่ะ และสำหรับกระเป๋ารุ่นคลาสสิกของแบรนด์นั้น ล้วนได้รับแรงบันดาลใจ จากฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระมารดาแห่งผ้าไหมไทย และสตรีที่มีชื่อเสียงในตำนาน ที่เปี่ยมไปด้วยพลังของผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเรจิน่าซึ่งแปลว่าราชินีในภาษาละติน ที่ได้รับแรงบันดาลใจ มาจากรายละเอียดการประดับขนนกกระจอกเทศของฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาตกแต่งกระเป๋า เช่นเดียวกับรุ่นราณีและราณีดี ที่ออกแบบมาให้คล้ายกับทรงปิ่นโต และได้รับแรงบันดาลใจมาจากขนนกกระจอกเทศของฉลองพระองค์เช่นเดียวกัน โดยราณีนั้นเหมาะกับการแต่งตัวในวันสบายๆอย่างมีสไตล์และราณีดีจะมีการประดับหมุดเพชรแซมด้วยขนนกกระจอกเทศ เข้ากันได้กับเสื้อผ้าที่เรียบหรูดูแพง รุ่นเรยา ที่แปลว่าราชินีในภาษาสเปน แซมด้วยขนสุนัขจิ้งจอกชั้นดีจากยุโรป ซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจ มาจากการประดับฉลองพระองค์ผ้าไหมมัดหมี่ด้วยขนเฟอร์ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ รุ่นดุสิตา กระเป๋ารุ่นนี้แสดงถึงความเป็นอิสระทันสมัย ด้วยสาย fringe ที่เก๋ไก๋ทำให้กระเป๋ารุ่นนี้ตอบโจทย์ผู้หญิงที่รักความสนุก และมีความเป็นตัวของตัวเองสูง รุ่นเฮราและมินิเฮราด้วยรูปทรงที่คลาสสิก และมีเส้นคมชัดของกระเป๋า บ่งบอกถึงลักษณะของความเข้มงวด และพลังอำนาจของผู้หญิงที่เป็นผู้นำหรือ Boss Lady นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้แบรนด์ภาวา ก็ยังมีกระเป๋ารุ่นอื่นๆอีกมากมาย ที่ตอบโจทย์ในการนำผ้าไหมไทย มาสร้างสรรค์เป็นกระเป๋าที่มีความจริตไม่ธรรมดา และล้ำสมัยแบบที่คนไม่เคยเห็นผ้าไหมไทยในลุคนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพริซึมกระเป๋าทรงลูกเต๋าที่มีความน่ารัก มาพร้อมกับสีสันและลวดลายหลายสี โดยในแต่ละหน้าของลูกเต๋านั้น ใช้ผ้าที่มีลายและเส้นที่แตกต่างกัน และมาในสองขนาด สามารถใช้คล้องมือและสะพายบ่าได้ รุ่น Meteor Belt Bag ที่สามารถนำมา mix and match กับเสื้อผ้าได้อย่างเก๋ไก๋ และมาในรูปทรงเลขาคณิตที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม หรือวงกลม จับคู่กับเข็มขัดผ้าไหมมัดหมี่ ที่คุณสามารถจะใส่กระเป๋าทั้ง สาม ใบ หรือ สอง ใบ หรือจะใบเดียวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ รุ่น Paragon กระเป๋ารูปทรงสามเหลี่ยม ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหมอนอิงของไทย ที่มีดีไซน์กระทัดรัด คล่องตัว และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ รุ่น Mars กระเป๋าคาดอกที่มีความเป็นยูนิเซ็กซ์และแฝงไว้ซึ่งความ masculine ที่มีดีไซน์เรียบง่าย ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย นอกจากนี้ยังมีกระเป๋า Two Tone Clutch กระเป๋าคลัชแสนเก๋ที่มีสองสีในใบเดียว และมี detail ลายเส้นของกรอบเหล็กให้คุณผู้ชม สามารถถือไปทั้งงานกลางวันและกลางคืนได้ อย่างโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ทางแบรนด์ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมาก ๆ ในเมืองไทย ทั้งจากเหล่าดารา ไฮโซ และเซเลบริตี้ชื่อดัง และได้เปิด flagship store แห่งแรกที่สยามพารากอน และขยายไปอีกหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นที่ The Emporium ไอคอนสยาม และสยาม Discovery
หนูว่ามันเป็นความยากที่เราจะเอาแบบผ้า ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยซึ่งสวยงามอยู่แล้วอะเอามา adapt กับอย่างล่าสุดที่ที่หนูได้เห็นก็คือเอามา adapt กับขน fur แล้วก็เอามา adapt กับพวกขนพวกเนี้ยค่ะ
สำหรับแบรนด์ของพี่แหวนนะคะ จริงๆต้องบอกว่าชอบมากเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบการสวมใส่ผ้าไทย หรือว่าเวลาเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันน่ารักมากตรงที่พี่แหวนเนี่ยเอามาดีไซน์มาเป็นแบบอ c เซสซอรี่มาเป็นกระเป๋าเป็นของที่เราได้ใช้และรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะแทนคนไทยด้วยนะคะที่ได้เหมือนกับช่วยการอนุรักษ์ แล้วก็บอกต่อผ้าไทยมาอยู่ในแบรนด์สวยๆที่ดู modern แล้วก็ดูงดงามเหมือนพี่สาวของแพนมากๆเลยค่ะเป็นรุ่นแรกที่ได้มาก็จะเป็นทรงที่แบบสะพายข้างได้อะไรเงี้ยค่ะสะพายข้างหรือว่าจะถือแบบง่าย ๆ แบบนี้ก็ได้ คือทรงเขาดีไซน์มาเพื่อการใช้งานจริง ๆ หรือแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่เห็นแบบกระเป๋าคาดเอวของที่พี่แหวนใส่ก็จะยังแบบมี detail กระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แหวนเป็นคนคลั่งไคล้ผ้าไทยอยู่แล้ว แล้วก็ดีใจที่เขาทำแล้วมันออกมาเป็น Product ซึ่งแบบมันแบบมัน represent เมืองไทยผ้าไทย แล้วมันก็สวยงามโดยเฉพาะอันที่เกสใส่อยู่นะคะ รุ่นนี้ก็คือสามารถใส่คาดได้เลย ใครว่าผ้าไหมไทยไม่เก๋อันเนี้ย ผิด
คือพี่แหวนค่อนข้างที่จะ up to date ว่าช่วงเนี้ยอะไรที่มันกำลังมาอย่างเช่นแบบ belt bag หรือว่ารูปทรงที่มันดูแบบมีความแบบเป็นเหลี่ยมเป็นทรงเป็นแบบเป็น box ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะค่อนข้างที่จะแบบ up to date มากๆ ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้แล้วสามารถเอาผ้าไหมไทยเนี่ยมา adapt ให้มันให้มันดูวัยรุ่นแล้วมันมันสามารถแบบใช้ได้ในเอ่อหลายหลายโอกาสขนาดนี้อืมที่จริงอ่ะกี้ชอบหลายใบมากนะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเข้ากับชุดนี้มากที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้นะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบ color block ไปงานก็ได้หรือว่าจะใส่กับกางเกงยีนเสื้อยืดแล้วจบด้วยใบนี้ใบเดียวก็จะทำให้แบบรู้สึกว่ามีอะไรขึ้นมา
คือคิดไม่ถึงว่าผ้าไทยจะทำกระเป๋าได้สวยขนาดนี้ แล้วดูเก๋ดูชิคมาก ด้วยดีไซน์ด้วย detail ด้วยอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยชาว่ามันมันใช้ง่าย แล้วก็เอ่อชูความเป็นไทยเก๋ตอบทุกโจทย์เลยอะค่ะ ชอบทุกใบเลยอะนี่ใบนี้ก็ชอบ เก๋นะมันเข้ามันเข้ากับลุคได้เลยอะมันเก๋มาก
ค่ะก็เป็นแบรนด์ที่พี่แหวนนะคะทำกระเป๋าที่เป็นแบบว่าลายผ้าไทยขึ้นมานะคะ ก็สวยแล้วก็ดูดีดูหรูมากๆค่ะแบรนด์นี้ดีใจกับพี่แหวนจริงๆที่ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ก็เห็นว่าตอนนี้เอาไปเมืองนอกแล้วด้วยค่ะ
คือไม่เคยคิดเลยว่าจะตัดออกมาได้สวยขนาดนี้ เพราะว่าเคยเห็นแต่ตัดเป็นเสื้อผ้า หรือเป็นผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังไม่เคยเห็นทำกระเป๋าพอเห็นของจริงแล้วสวยมาก อย่างนี้เอ๊ะทำไมมันสวยอย่างนี้ แล้วก็ดูแบบภูมิใจค่ะที่ผ้าของเรามีส่วนหนึ่งในแบรนด์ของคุณแหวนด้วยค่ะ
และนอกจากกระเป๋าแล้ว ทางแบรนด์ก็ยังได้แตกลาย Accessories ทั้ง Pava Graffiti Jacket แจ็คเก็ตยีนสุดเท่ ที่มีแบบและตัวเดียวในโลก ที่เราได้นำเอาเศษผ้าไหมจากการทำกระเป๋ามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ด้วยการเย็บลงบนเสื้อแจ็คเก็ตยีน และ paint ลายด้วยมือตัวต่อตัว นอกจากนั้นก็ยังเอาใจสาวๆ ด้วย Accessories ที่ทำจากผ้าไหมไทย ไม่ว่าจะเป็นกำไลข้อมือ ตุ้มหู และเข็มกลัด ซึ่ง Accessory เหล่านี้ก็สามารถนำมา mix and match กับเสื้อผ้า ให้คุณสามารถใส่ได้อย่างเก๋ไก๋ในชีวิตประจำวัน นอกจากความสำเร็จในไทยแล้ว อีกหนึ่งความตั้งใจของแหวน คือการได้ต่อยอดให้ภูมิปัญญาไทย ได้ก้าวสู่ตลาดสากล เริ่มต้นที่เมืองดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในห้างสุดหรู อย่าง Le บี เอช วี Marais และห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่าง Galeries Lafayette และขยายไปต่อที่เมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา อย่างย่านโซโห และนอกจากนี้แบรนด์พาวา ยังได้นำกระเป๋าผ้าไหมไทย ไปเปิดตัวคอลเลกชันที่มีชื่อว่าพาวา Galaxy ที่เมืองหลวงแฟชั่นของโลก อย่างกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในช่วงงาน Paris Fashion Week ในปี สองพันสิบเก้า และได้รับความสนใจจากทั้งสื่อต่างประเทศและแขก วี ไอ พี ฝั่งไทย แหม ถ้าไม่ติดโควิดไปซะก่อน จะมีแผนขยายต่อไปที่ลอนดอนและมิลานด้วยนะคะ แหวนพาผ้าไหมไทยไปปักธงทั่วโลกต่ออย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะกับรายการของเราวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ไอเดียไอเทมเก๋ๆสไตล์ไทยๆที่ไม่ซ้ำใคร ไว้สำหรับแต่งตัวรับช่วงปีใหม่ไทยที่กำลังจะมาถึงนี้กันนะคะ และวันนี้เวลาของรายการ WOW WHANWHAN ก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้า กับเวลาใหม่ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Amarin ทีวี.